เรียนผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่รักทุกคน วิดีทัศน์นี้จัดทำขึ้นเพื่ออธิบายขั้นตอนการดำเนินการเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สืบเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เราไม่สามารถที่จะรวมกลุ่มนักเรียนเพื่อชี้แจงขั้นตอนในการดำเนินการขอแก้เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ในช่วงสถานการณ์นี้ได้ ทางระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจึงได้จัดทำวิดีทัศน์เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจให้นักเรียนและผู้ปกครอง ได้กำชับให้บุตรหลานของท่านนะคะดำเนินการแก้พฤติกรรมสายเฉื่อยโดยมีขั้นตอนวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้นักเรียนขอทราบรายละเอียดจำนวนชั่วโมงที่ต้องแก้ไข และรายละเอียดจำนวนชั่วโมงที่สายและเฉื่อย โดยที่หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามได้ส่งข้อมูลทั้งหมดให้กับหัวหน้าห้องแต่ละห้องและในไลน์นักเรียนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนสอบถามรายละเอียดจำนวนชั่วโมง โดยสอบถามที่คุณครูที่ปรึกษา หรือหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามหรือตรวจสอบในไลน์กลุ่มค่ะ นักเรียนสามารถขอรับแบบฟอร์มการแก้ไขโดยติดต่อรับที่คุณครูที่ปรึกษา หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ดำเนินการแก้ไขตามรูปแบบที่กำหนด และส่งแบบคำร้องพร้อมหลักฐาน โดยติดต่อส่งที่คุณครูที่ปรึกษา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ และส่งครูที่ปรึกษาภายในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพที่ทุกท่านได้เห็นณขณะนี้นะคะ จะเป็นรายละเอียดกิจกรรมที่นักเรียนสามารถปฏิบัติเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะคะ กิจกรรมแรกนะคะ เป็นกิจกรรมที่แบ่งเบาภาระผู้ปกครอง นักเรียนสามารถช่วยทำงานบ้านนะคะ เช่นล้างจานกวาดบ้านซักผ้ารีดผ้า หรืองานบ้านอื่นๆนะคะ จำนวนครั้งที่นักเรียนทำนะคะ สองครั้ง ถือว่านับเป็นหนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่นักเรียนสามารถแก้ไขได้โดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ลงชื่อรับรองกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำ กิจกรรมที่สองนะคะ เป็นกิจกรรมพัฒนาสังคม นักเรียนได้ร่วมนะคะ พัฒนาชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ เช่นกวาดลานวัด ล้างห้องน้ำ ล้างห้องน้ำวัด ล้างห้องน้ำสถานที่ในชุมชน ทำความสะอาดหรือพัฒนาชุมชน นักเรียนทำกิจกรรมหนึ่งครั้ง ถือว่าเป็นการแก้ไขพฤติกรรมหนึ่งชั่วโมง ผู้ที่ลงชื่อรับรองให้กับนักเรียนนะคะ ก็คือเจ้าอาวาส พระภิกษุสงฆ์ ผู้นำชุมชน หรือผู้ที่ดูแลสถานที่ต่างๆนะคะ ที่นักเรียนไปพัฒนาชุมชนค่ะ กิจกรรมที่สามนะคะเป็นกิจกรรมของขวัญเพื่อน้อง นักเรียนสามารถเตรียมของขวัญของที่ระลึกหรือบริจาคสิ่งของเช่นหนังสือของเล่นที่ไม่ใช้แล้วแต่อยู่ในสภาพดีให้กับสภานักเรียนโรงเรียนสิรินธรนำไปมอบให้น้องๆนะคะในกิจกรรมโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องคือโรงเรียนสิรินธรจะดูแลโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะคะในจังหวัดสุรินทร์เมื่อมีโอกาสนะคะก็จะนำสิ่งของเหล่านี้นะคะไปบริจาคให้กับน้องๆ โดยนะคะของขวัญ หนึ่งถึงสอง ชิ้นตุ๊กตาหรือของเล่น หนึ่งถึงสอง ชิ้นหรือหนังสือ สองถึงสาม เล่มนะคะที่นำมาบริจาค นับว่าเป็นหนึ่งชั่วโมงหากบริจาคมากกว่าที่แจ้งดังกล่าวนะคะนับเป็นสองชั่วโมงค่ะโดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นผู้ลงชื่อรับรองให้กับนักเรียน กิจกรรมที่สี่นะคะเป็นกิจกรรมแชร์สิ่งดีๆเพื่อสังคม เมื่อนักเรียนนะคะพบข้อมูลข่าวสารที่เป็นสิ่งดีๆที่ช่วยพัฒนาสังคมนะคะในสื่อโซเชียลต่างๆนะคะที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ไอ จี หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆนักเรียนสามารถแชร์สิ่งดีๆเหล่านี้นะคะเพื่อเป็นที่เผยแพร่ต่อสาธารณชน ให้เป็นข้อมูลนะคะที่ผู้ที่มาอ่านหรือมารับชมเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้หรือปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นักเรียนถ่ายภาพหน้าจอนะคะหรือแคปหน้าจอ ข้อความหรือว่าสิ่งที่นักเรียนแชร์นะคะออกไป โดยที่การแคปหน้าจอนั้นนะคะสิ่งที่แชร์ไปต้องมีการกดไลค์นะคะ จำนวนหนึ่งนะคะหรือมีคนเข้าไปอ่านเข้าไปคอมเมนต์นะคะให้นักเรียนแคปหน้าจอเหล่านั้นนะคะแล้วก็นำมาบันทึกในแบบบันทึก หนึ่ง หนึ่งการแชร์นะคะต่อหนึ่งเรื่องเนี่ยนับเป็นหนึ่งชั่วโมงโดยให้คุณครูที่ปรึกษาหรือหัวหน้าหัวหน้าระดับนะคะลงชื่อรับรอง กิจกรรมสุดท้ายนะคะเป็นกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน นักเรียนสามารถช่วยดูแลนะคะเพื่อนให้คำแนะนำเพื่อนที่ติดศูนย์ติดรอหรือยังค้างงานวิชาต่างๆให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จตรงนี้นะคะถือเป็นการช่วยเพื่อนนะคะ ให้ถ้าหากนักเรียนสามารถทำแบบนี้ได้นะคะแล้วมีหลักฐานร่องรอยในการช่วยเหลือและแนะนำเพื่อน นักเรียนทำกิจกรรมนี้นะคะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะให้ถือว่าสามารถนำมาแก้สายเฉื่อยได้หนึ่งชั่วโมงหากทำมากกว่าสองชั่วโมงให้นับกิจกรรมนั้นนะคะเป็นการแก้สายเฉื่อยได้สองชั่วโมงโดยให้คุณครูที่ปรึกษาแล้วก็หัวหน้าระดับนะคะเป็นผู้ที่รับรองค่ะ เอกสารนี้นะคะจะเป็นแบบขอบันทึกเพื่อซ่อมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดนะคะได้ที่ เอกสารใน ไลน์ นะคะ คุณครูหัวหน้าระดับคุณครูที่ปรึกษาได้ส่งให้นักเรียน หรือติดต่อที่คุณครูที่ปรึกษาโดยตรงก็ได้นะคะ ก่อนที่นักเรียนจะนำเอกสารมาส่งคุณครู นักเรียนต้องกรอกข้อมูลนะคะ ที่ระบุอยู่ในแบบบันทึกให้ครบถ้วนก่อนที่จะนำมาส่งคุณครูนะคะ ตรงนี้เป็นแบบบันทึกนะคะ รายละเอียดต่างๆ กิจกรรมที่นักเรียนได้ไปทำนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างจากกิจกรรมนี้ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร นะคะ แล้วก็ ในข้อที่สามนะคะ เป็นด้านการช่วยเหลือสังคมหรือประโยชน์ต่อสังคมนะคะ สิ่งนี้นักเรียนสามารถนำไปช่วยเหลือได้อย่างไร และข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ นักเรียนสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ในครั้งนี้ไปเผยแพร่ได้อย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนอธิบายออกมานะคะ เป็นความเรียงก็ได้หรือว่าจะเขียนมาเป็นข้อๆก็ได้ค่ะ แผ่นที่สองนะคะ จะเป็นภาพการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะคะตามกิจกรรมทั้งห้ารายการนะคะ ที่แจ้งไว้เบื้องต้นนะคะ นักเรียนก็ติดภาพนะคะ เป็นสองภาพนะคะ ต่อหนึ่งรายการแก้นะคะ แล้วก็ให้ผู้รับรองนะคะ ลงชื่อรับรองให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็นำส่งคุณครูที่ปรึกษา แต่ในช่วงสถานการณ์นี้นะคะ นักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้ นักเรียนสามารถถ่ายภาพนะคะ ทำเป็นไฟล์ แล้วก็ส่งมาให้กับคุณครูที่ปรึกษาในรูปแบบไฟล์ได้นะคะ ส่งมาเป็นอัลบั้มใน ไลน์ ก็ได้ หรือจะใส่ลงไปในลิงก์ Google Drive แล้วก็แชร์ลิงก์มาให้คุณครูก็ได้ค่ะ หากนักเรียนนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ ว่าสิ่งที่นักเรียนทำนั้น ตรงกับจุดประสงค์ หรือว่าตรงกับกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้กำหนดไว้ไหมนะคะ นักเรียนสามารถสอบถามได้ที่คุณครูที่ปรึกษา หรือคุณครูหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่ ได้มาบันทึกให้กับนักเรียนวันนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็นักเรียนจะสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ สวัสดีค่ะ